สวัสดีค่ะทุกคน คราวนี้ Wherever We Go จะขอแนะนำเลอกองเก่าคาเฟ่เดอะแพรรีส ซึ่งเป็นคาเฟ่ดีๆ มีสไตล์กับบรรยากาศสุดชิค ถ้าใครมาเที่ยวที่จังหวัดแพร่แล้วมองหาคาเฟ่น่ารักน่ารักบรรยากาศดีน่านั่ง ต้องไม่พลาดที่จะแวะมาสัมผัสบรรยากาศสุดชิคของที่นี่กันนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ เลอกองเก่าคาเฟ่เดอะแพร่รีสตั้งอยู่บนถนนคำลือ ตำบลในเวียง อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ โดยคาเฟ่เป็นบ้านไม้สองชั้นสุดคลาสสิก ที่มีสไตล์การตกแต่งแบบล้านนา ที่เป็นสไตล์และเอกลักษณ์ของเมืองไม้อย่างเมืองแพร่ ด้วยบรรยากาศอันอบอุ่น สบายสบาย ชิลๆ พนักงานบริการดีมาก ราคาไม่แพง รสชาติของเครื่องดื่มและเบเกอรี่อร่อยค่ะ เลอกองเก่าคาเฟ่เดอะแพร่รีสมีที่นั่งสองโซนให้เลือกนั่ง ทั้งโซนห้องแอร์และโซน open air เพื่อรับอากาศบริสุทธิ์และลมเย็นๆแบบธรรมชาติ และที่นี่ยังมีมุมถ่ายภาพเก๋ๆให้เราได้เช็คอินแบบน่ารักน่ารัก กับคาเฟ่บ้านไม้สไตล์ล้านนาอีกด้วยนะคะ เมนูที่ทางคาเฟ่ให้บริการมีทั้งเครื่องดื่ม โฮมเมดเค้ก และโฮมเมดเบเกอรี่ซึ่งเมนูแนะนำของทางคาเฟ่จะเป็นเอสเยนเลอแพรีส ซึ่งมีรางวัลชนะเลิศ แพร่เอสเยนแบทเทิล สองศูนย์หนึ่งเก้า โดยททท.สำนักงานแพร่ และหอการค้าจังหวัดแพร่การันตีความอร่อยอีกด้วยนะคะ เลอกองเก่าคาเฟ่เดอะแพร่รีสเปิดให้บริการทุกวันเวลา แปดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็น ถ้าหากใครมาเที่ยวเมือง Slow Life อย่างเมืองแพร่แล้วก็ อย่าลืมแวะมานั่งจิบกาแฟ ทานโฮมเมดเบเกอรี่อร่อยๆแบบชิลๆ กับบรรยากาศ Slow Life ที่ให้feeling เหมือนมานั่งทานขนมบ้านเพื่อน ด้วยบรรยากาศที่เป็นกันเองแบบสุดๆของคาเฟ่แห่งนี้กันด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนเช่นเคยนะคะ อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้ช่อง Wherever We Go โดยการกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ หรือกดปุ่มขอบคุณเพื่อสนับสนุนช่องของเราในการนำเสนอวิดีโอของสถานที่อื่นๆต่อไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมวิดีโอใหม่ๆของเรา ที่จะอัปโหลดทุกๆสัปดาห์ด้วยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วเจอกันใหม่เร็วๆนี้ บ๊ายบายค่ะ